ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายค่ะลูกค่ะ วันนี้จะให้วิชาให้เขาเสียดายเธอจนวันตาย โอเคป่ะ เธอฟังฉันนะ วิชานี้ฉันแจกฟรี เธอรีบแท็กเพื่อนที่ดราม่าทำตัวน่าสงสารเดี๋ยวนี้ ให้มาฟังไลฟ์นี้ของฉันเดี๋ยวนี้ หลังจากที่คุณแม่เนี่ย เจอปัญหาของลูกหลาวหลายๆคน inbox มาแล้วเนี่ย คุณแม่ต้องมาพูดเรื่องนี้ละฉันยอมไม่ได้ที่จะให้ลูกสาวพรีเมียมลูกสาวเลอค่าของฉันด้อยค่าไม่ได้ หรือแม้กระทั่งลูกชายของฉันนะคะ ฉันรู้ว่าผู้ชายฟังอยู่เหมือนกัน ที่อยากให้เขาเสียดายเหมือนกัน ผู้หญิงผู้ชายฟังได้หมด โอเคป่ะ ในข้อแรกมาเลยดีกว่านะคะ ถ้ายูจะอยากให้อีกฝ่ายเสียดายคุณ อันดับแรก ยูต้องเก็ตข้อนี้ก่อน คำว่าเคารพการตัดสินใจ ไม่ว่าเขาหรือเรา ต่อให้เราอะแม่ หนูไม่ใช่เป็นคนตัดสินใจ มันเป็นคนตัดสินใจ หรืออะไรก็แล้วแต่ หนูรู้ปะ เบื้องหลังการกระทำนี้ เบื้องหลังเหตุการณ์นี้มันคืออะไร หนูอาจจะมองในมุมมองของหนูแค่มุมเดียว โอเคป่ะ หนูอาจจะมองในมุมมองของหนูแค่มุมเดียวว่าฉันโดนทิ้ง ฉันโดนบอกเลิก ฉันโดนนอกใจ เขาไม่สนใจฉัน เขาไม่เห็นคุณค่าฉัน เขาไม่เห็นว่าฉันเลอค่า เขาด้อยค่าฉัน อะไรก็แล้วแต่ เธอฟังฉันนะ คำนี้เลเมใช้กับการใช้ชีวิตตลอดเวลา เมใช้คำนี้ในการใช้ชีวิตของ Lady May ตลอดเวลา นั่นก็คือ ทุกอย่างในโลกนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ฟังนะ ทุกอย่างในโลกนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกอย่างในโลกนี้มันมีที่มาและที่ไป เมื่อเขาทำให้เธอได้หยุดความสัมพันธ์หนึ่ง นั่นคือจบการไปต่อ คุณรู้ปะ ประตูอีกบานหนึ่งกำลังเปิดรับเธอ ประตูอีกหลากหลายบานกำลังเปิดรับเธอ นี่คือความจริง เธออาจจะทำอะไรไม่ได้ เธออาจจะสับสน เธออาจจะรู้สึกว่ามันคือที่สุดในชีวิตของแจ้แล้ว เพราะว่าคนนี้คือคนที่ใช่ คนนี้คือฉันรู้สึกว่ามันผูกพันมันตราตรึงที่สุดแล้ว คนนี้คือฉันจะฝากชีวิตไว้ ทุกอย่างณโมเมนต์ในทุกอย่างของฉันฝากไว้ที่เขา เธออาจจะรู้สึกมันเหมือนภูเขามันพังทลายลงวึบ ชีวิตมันดับลงวุบ เพราะเธอโฟกัสที่เขา แต่เธอลืมโฟกัสที่ตัวเอง เส้นทางทุกเส้นทางนะลูก ล้วนมีเหตุผลของมัน หนูฟังคำแม่ไว้ เส้นทางทุกเส้นทาง ล้วนมีเหตุผลของมัน หนูอาจจะยังไม่รู้ว่าทำไมเหตุผลถึงไม่สามารถไปต่อกับคนนี้ ทำไมคนนี้ไม่ตรงสเปคฉัน ทำไมคนนี้ไม่เลือกฉัน ทำไมเราคุยกันไม่ได้ไปต่อ แต่หนูฟังแม่ แล้ววันหนึ่งหนูจะมาขอบคุณไลฟ์สดไลฟ์นี้ที่หนูดู หรือไลฟ์ที่หนูเปิดปัดขึ้นไปแล้วดูแล้วเจอ Lady May เพราะอะไรรู้ป่ะ หนูจะได้เจอทางที่ดีกว่า หนูจะได้เจอหนทางที่มันยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากกว่า นี่คือข้อแรก เคารพในการเลือก ไม่ใช่เพราะการเลือกของเขานะคะ แต่เป็นการเลือกของเบื้องบน การเลือกของจักรวาล การเลือกที่เขาบันดาลใจมาแล้ว ว่าอยู่ไปต่อกันไม่ได้ การเลือกที่อยู่จะออกมาตั้งนานแล้ว แต่อยู่อะออกมาไม่ได้ เลนเมย์พูดอะมันเหมือนแบบ มันเหมือนง่าย มันง่ายมากเลย ในการที่เราจะต้องแบบตัดคนแล้วก็สะบัดบ๊อบ มันง่าย แต่ชีวิตจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แต่เมย์เข้าใจ เมย์ก็เคยเป็นเหมือนทุกคน เมย์ก็เคย stuck และติดอยู่กับคนคนหนึ่ง แบบ upstream แบบโอ้โห แบบวิ่งว่ายทวนน้ำ แบบทำทุกอย่าง เพื่อให้เขาอยู่ต่อ แต่หนูลืมฟังหัวใจของตัวเอง หนูลืมฟังเสียงหัวใจของตัวเองว่า เธอเหนื่อยไหม เธอเหนื่อยหรือเปล่า ที่เธอพยายาม เมื่อคำนี้เข้ามาในหัวของหนูนะลูก ที่เธอพยายาม ไม่ work เลยคำว่าพยายามอยู่ที่ไหน ความชิบหายอยู่ที่นั่น นี่คือคำศัพท์ของ Lady May ไม่ work แม้กระทั่งเรื่องของงานก็เช่นเดียวกัน พยายามแบบพยายามจนเกินเหตุ มันก็ไม่ work ลูก you ควรไปทำงานที่ you รัก you ควรไปทำงานที่ you มีความสุขตั้งแต่ตอนนี้ ไม่ใช่พยายามทุกอย่างเพื่อจะได้เงิน ลิเมโตมาถึงอายุ สิบแปด ปีแล้วเนี่ยนะคะ ก็ตกผลึกว่าฉันไม่จำเป็นจะต้องพยายามทำในสิ่งที่ฉันไม่รัก ฉันต้องทำสิ่งที่ฉันรัก และฉันได้เงินจากมัน แล้วฉันมีความสุขตั้งแต่ก่อนที่จะได้เงินแล้วตอนนี้ รักที่ดีไม่ต้องพยายาม หนู get คำนี้ไหมลูก รักที่ดีไม่ต้องพยายาม หนู get ไหมเนี่ยสะบัดบอบ ไม่ใช่สาระของเรา ในเมื่อเขาเลือกที่จะเดินออกไป ฉันก็ต้องปล่อย โอเคไหม ไม่ใช่ว่าใจแข็ง ไม่ใช่ว่าใจเด็ดหรืออะไรก็แล้วแต่ ฉันเคารพในการตัดสินใจ และฉันเคารพในสิ่งที่จักรวาลส่งให้ฉันมา ฉันรู้ว่ามันมีแผนการอีกมากมาย รองรับฉันอยู่ ฉันรู้ว่ามันมีแผนการ และผู้ชายหุ่นแซ่บอีกมากมาย รอฉันอยู่ ข้อสอง เมื่อกี้เราพูดถึงการตัดสินใจ นะคะ ว่าเราต้องเคารพในการตัดสินใจ ข้อที่สองนะคะ หล่อนจะต้องตัดให้ขาด หมายความว่าอย่างไร แม่คะ มันจะดูใจร้ายไหมคะ ฟังนะคะลูก ถ้าหนูตัดไม่ขาดในช่วงแรก หนูจะมีเยื่อใยนะคะ หนูจะมีเยื่อใยต่อกัน หนูจะแบบ เอ๊ะ ที่เขาทักมา เขายังแบบยังรู้สึกดีกับฉันหรือเปล่านะ เขายังคุยดีกับฉันเลย เอ๊ะ ที่เขาติดต่อมา เขายังอะไรอาวรณ์ฉัน หล่อนจะตัดไม่จบ แฟนเก่าคือแฟนเก่า คนไม่สนใจคือคนไม่สนใจ คนไม่เห็นค่าคือคนไม่เห็นค่า เราพักไว้ก่อน พักก่อน แม่บอกให้เธอพักก่อน แม่บอกให้เธอพักผ่อน ไม่ต้องเป็นแม่พระตอนนี้จ้ะ ช่วงแรกๆไม่มีใครทำได้เมื่อแบบว่าเราต้องร้างลาเลิกรากัน เราทำใจกันไม่ได้หรอก ช่วงแรกๆจริงไม่จริง จะมาแม่พระตะต่อนยอนดีต่อกันเธอนู่นนี่นั่น มันทำไม่ได้ มันลำไยโอเคป่ะ มันทำไม่ได้ และในเคสที่ถ้าเกิดว่าคนคนนี้ไปมีคนอื่น แล้วเธอยังปล่อยคนคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตของเธอ วนเวียนอยู่ในชีวิตของเธอ เธอยิ่งยาก เธอยิ่งถอนตัวยาก ชีวิตไม่ควรจะเป็นอะไรที่ยุ่งยาก หนูเก็ตคำนี้ไหมคะ ชีวิตไม่ควรเป็นอะไรที่มันยุ่งยาก เธอต้องไปแล้วนะ เธอต้องบินไฟล์ถัดไปแล้วนะคะ เธอจะต้องแบบไม่อยู่นะจุดจุดนี้แล้วนะ เธอพร้อม go on แล้วนะ แม่จะให้ความลับความสัมพันธ์ สิ่งที่หนูจะทำให้เขาเสียดายมากที่สุดก็คือ หนู move on เร็ว ฉันบอกได้แค่นี้ เธอต้องเป็นคนที่ move on เร็ว ถ้าเธอ move on ช้าๆ ถ้าเธอแบบร่ำรีร่ำไรลำใหญ่ เธอจะไม่จบ และเขาจะรู้สึกว่าเธอยังห่วงหาอะไรเขาอยู่ เขาจะไม่รู้สึกว่าเธอเป็นระดับนี้ เขาจะรู้สึกว่าเธอเป็นระดับนี้ เธอต้องทำตัวระดับสูงกว่าเขา นั่นคือจบก็คือจบ ไม่คุย ขอโทษนะคะ ไปคุยกับแฟนคุณค่ะ ก่อนที่ดิฉันจะบล็อกค่ะ ไม่มีอะไรจะต้องคุยกันแล้วค่ะ เธอต้องเป็นคนใจเด็ด จบก็คือจบ โอเคป่ะ เธออาจจะมันยาก มันลำบาก แต่เมย์บอกเลยนะ มัน work ถ้าประตูบานหนึ่งมันไม่ปิด มันปิดไม่สนิท มันยากมากที่ประตูบานใหม่จะเปิด ต่อให้เธอบอกว่าเธอไม่สนใจ เธอไม่คุย แต่เธอยังไปส่องรูปเขา เธอยังไปส่องเขา เธอไม่มีทางเปิดประตูบานใหม่ เธอเก็ตไหม ทุกคนมีความทรงจำหมด ฉันก็มีความทรงจำกับแฟนเก่า ทุกคนมีความทรงจำกับแฟนเก่าหมด แต่ฟังแม่นะ อย่าใช้ชีวิตในความทรงจำ เราต้องใช้ชีวิตในอนาคตและปัจจุบัน ความทรงจำก็คือความทรงจำ สีจางๆ โอเคไหม ถ้าเธอจะไปต่อ เธอต้องเด็ดขาด ให้มันอยู่ในความทรงจำ ให้มันอยู่ไปเลย แต่เธอต้อง move on เธอต้องไปต่อ ไม่งั้นเขาจะเสียดายเธอได้ยังไง ถ้าทุกครั้งเขาโทรหาเธอรับสาย ถ้าทุกครั้งเขาคิดถึงเธอเธอไปหาเขา ไม่ต่างอะไรจากของฟรี ไม่ต่างอะไรจากของเหลือ เหมือนแบบ เหมือนเธอไม่ได้มีใครต้องการเหมือนเธอแบบรอเขาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแบบ ไม่เก๋อะมันไม่เลิศอะทุกคนมีความทรงจำ Lady May ก็มีความทรงจำ Lady May ไม่สามารถลบภาพความทรงจำได้ในอดีต ไม่มีทาง แต่ Lady May จะเดินแบบตัวเบา Lady May ไม่แบกความทรงจำไว้ ในเมื่อกล้าที่จะเดินออกจากชีวิตกู กูก็กล้าที่จะเดินไปสู่ชีวิตใหม่ของกูเช่นเดียวกัน เมย์พูดคำนี้กับตัวเองมองกระจก เอาคำพูดนี้ไปมองกระจกแล้วพูดกับตัวเอง มันกล้า ทิ้งชีวิตของกูไป กูก็กล้าที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ของกูเช่นเดียวกัน ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราเอง นี่คือความจริง คำพูดคำว่ารักจากเขาในอดีต ก็อาจจะเป็นความจริงณอดีต แต่ไม่ใช่ปัจจุบัน อดีตก็คืออดีต จะบอกว่า Lady May เห็นความจริง แล้วก็ความเจ็บปวดของผู้หญิงที่ move on ไม่ได้ หรือไม่สามารถไปจากตรงนี้ได้เลย อยากให้เขาเสียดาย เหมือนที่ Lady May ทำเหมือน Lady May บอก แต่ก็ทำไม่ได้ เมย์อยากใช้พื้นที่หนึ่ง ที่จะรวมคนที่อยากจะพลิกชีวิตจริงๆ ขอคนเอาจริง คนที่เขาอยากที่จะดึงออกไปจากจุดนี้ และให้ผู้ชายคนนั้น ผู้หญิงคนนั้น เสียดายเขาจนวันตายจริงๆ ให้เขาเป็นคนใหม่สลัดคราบเก่าออกไป แล้วเริ่มต้นใหม่แบบจริงจังนะ เมย์ต้องการคนที่จริงจัง และเบื่อมากกับการที่ต้องวนลูปชีวิตเดิมๆ นอนหลับไปกับการไถฟีดโทรศัพท์ในหน้าโปรไฟล์เขาแล้วหลับไป และร้องไห้คนเดียว แม่จะทำคลาสนี้ และแม่ตั้งใจมากๆเลยว่าคลาสนี้จะฮิวและทำให้ลูกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่พรีเมียมที่แบบ strong ลุกขึ้นมาแล้วไปต่อ และเขาจะต้องเสียดายจริงๆ เขาจะต้องโทรมาร้องไห้ดราม่าขอให้กลับไปเหมือนเดิมขอโอกาสได้ไหม แล้วเธอก็จะแบบ ไม่ค่ะ กลับไป เธอจะเชิด ไม่ครับ ผมไม่ทนกับเรื่องแบบเดิมแล้ว แล้วคุณจะเชิด เอาปะ คลาสนี้เลยไหม สามสิบหก วิชาแก้แค้นแฟนเก่า โอ้สามสิบหกวิชาแก้แค้นแฟนเก่าให้เขาเสียดายจนวันตาย เอาวะ และคลาสนี้แม่งจะต้องเป็นตำนาน วันนี้เป็น Early Bird เปิดประเดิมวันแรก ใครที่ดูไลฟ์นี้ คุณจะต้องทึ่งกับราคานี้ ให้เลยนะ จัดเต็มได้ใน สามสิบหก วิชาแก้แค้นแฟนเก่า ให้เขาเสียดายจนวันตาย ราคาเต็มนี้แบบ สองหมื่นห้าพัน ราคาวันนี้เฉพาะไลฟ์นี้ ราคาโปรโมชั่น ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ เราจะเรียนสดกันวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด จนถึงสิ้นเดือน สามสิบหก วิชาแก้แค้นแฟนเก่า เอาสิ ไม่บอกเลยนะ คุณจะได้ฟังไลฟ์สดในการสอนแบบจี้แบบจัดเต็มแน่ๆ ดังนั้นใครที่ตัดใจไม่ได้ ใครที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ ใครที่อยากให้เขาเสียดายจนคุณรู้สึกว่าแบบ ไปเถอะ คุณไม่มีความเสน่หาหลงเหลือ คุณไม่มีความรู้สึกอะไรกับเขาแล้ว คุณพร้อมจะเดินต่อแล้ว ไม่บอกเลยนะ เป็นคลาสที่คุณควรเรียนมากๆ คนที่ยัง move on ไม่ได้ คุณต้องเรียน เพราะในคลาสนี้จะมีหลักจิตวิทยา การทำให้คุณสง่างาม และเขาเสียดายคุณจริงๆ หรือแม้กระทั่งคนที่คุณเล็งอยู่ เขาไม่แคร์คุณ คุณจะทำยังไงให้เขาเสียดาย Lady May เป็นคนหนึ่ง ฉันบอกได้ไม่อายเลย ฉันแอบรักเดือนคณะ ในรุ่นฉัน แล้วฉันก็โง่มากตอนนั้น ฉันไม่เคยรู้เคล็ดลับจริตนางพญามาก่อน ฉันโทรไปบอกเขาว่าฉันชอบเขา แล้วดูสภาพเงาหน้าฉันตอนมหาลัย มันไม่ได้แบบดีแล้วเหมือนเอื้อมดอกฟ้าแล้วไปโทรบอกชอบเขาอะเธอรู้ไหมเขาไม่ได้แบบปฏิเสธนะเว้ย แต่แบบเรารู้สึกว่าแบบ what happened ฉันทำอะไรลงไป เธอรู้ไหมว่าตั้งแต่วันนั้น ฉันได้จิตวิญญาณของความเลิศกลับคืนมาหมายความว่า ฉันต้องกลับมาลุกโชนอีกครั้งหนึ่ง ฉันต้องเปลี่ยนปฏิวัติตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ฉันต้องขอบคุณเขาในวันนั้นที่ฉันทำตัวแผลงๆบ้าๆบอๆที่ไปโทรบอกรักเขา ตอนนั้นมันก็แบบรู้สึกว่าแบบแม่งด้อยค่ารู้สึกแบบเออเขาไม่เห็นจะรักฉันเลยเขาไม่เห็นนู่นนี่นั่นนึกออกไหมคะใครไม่เคยด้อยค่า ใครไม่เคยรู้สึกว่ามันต่ำเตี้ยมันคนละชั้นกับคนที่เราชอบ แล้วบูตขึ้นมาตัวเองแบบ เลิศกว่าคนที่เราแอบชอบในตอนนั้นนะมันสะใจ คุณเข้าใจไหมมันสะใจฉันรวยกว่าฉันเลิศกว่าเขาฉันดีกว่าเขากว่าแฟนเขาด้วยแม่งสะใจและเขาก็คงจะต้องเสียดายฉันนะ เขาอาจจะปรามาสว่าฉันเป็นลูกเป็ดขี้เหร่แต่ฉันขออภัยนะ ความขี้เหร่มันไม่ได้อยู่อยู่ตลอดกาลและความด้อยค่าก็ไม่ได้อยู่ตลอดกาลเช่นเดียวกัน คุณต้องขอบคุณคนที่ด้อยค่าคุณเพราะมันทำให้คุณเลิศขึ้นในวันนี้ ไม่ต้องขอบคุณไม่ต้องขอบคุณ ไม่มีเขาไม่มี Lady May วันนี้จริงๆเอาสักตั้งนะคะใครที่อยากเข้าคลาสนี้ สามสิบหกวิชาแก้แค้นแฟนเก่าให้เขาเสียดายจนวันตายฉันจะบอกเลยว่ามันเลิศมากแล้วเธอจะได้เจอฉันในการสอนสดๆแบบไม่ต้องดูวิดีโอย้อนหลังเธอได้ดูสดๆใครที่ดูย้อนหลังก็ได้เนื้อหาที่มาเสิร์ฟนั้นเธอจะไม่เคยรู้ที่ไหนมาก่อนและในเพจฉันเธอก็ไม่เคยได้ยินเรื่องราวเหล่านี้ เพราะฉันเบื่อมาก กับการที่ลูกเพจฉันต้องด่ามาฉันเบื่อมากจากการที่แบบต้องแบบว่าโอ้โห ซึมเศร้าเหงาเพราะรักอยู่อย่างนี้ไม่ได้ลูกเธอจะต้องไปต่อจงเก็บคนเก่าไว้เป็นแรงบันดาลใจมาข้อที่สามข้อสุดท้ายให้เขาเป็นแรงผลักดันให้คุณ ให้เขาเป็นเหมือนบันไดให้คุณเหยียบ ขึ้นไปคุณเข้าใจหลักการของจิตวิญญาณไหม ว่าจิตวิญญาณลึกๆแล้วเนี่ยต้องการเลือกสิ่งที่เขาชอบ ลึกๆเรามาเพื่อเลือกและใช้ชีวิตกับสิ่งที่เราชอบดังนั้น เมื่อเราเจอสิ่งที่เราไม่ชอบคำดูถูกคนไม่ให้เกียรติคนไม่เห็นค่าคนมองเราต่ำกว่ามาตรฐานคนไม่แคร์เรา จิตวิญญาณของในของหนูอะ จิตวิญญาณของความคุกรุ่นของหนู ที่จะบอกกับตัวเองว่ากูไม่ไหวแล้ว กูจะทนอยู่ในสภาพนี้ไม่ได้แล้วดังนั้นต้องขอบคุณเขา ที่เขามาบอกหนูที่เขามาให้หนูได้รับรู้ว่าหนูไม่โอเค กับสิ่งที่มันเป็นอยู่ ทุกอย่าง ที่เราเจอแล้วมันไม่ใช่ ปล่อย เพื่อที่เราจะไปหาสิ่งที่เราคิดว่าใช่ชอบ spark joy รู้สึกอินกับมันรู้สึกดีกับมันนี่คือหน้าที่เรา เราไม่ได้มีเวลามาก ในการที่จะต้องทนอยู่กับคนที่เขาไม่เห็นค่าเรา เราไม่ได้มีเวลามากที่จะทนทำงานในสิ่งที่เราไม่ชอบหน้าที่เราคือทำสิ่งที่เราชอบ และได้เงินจากมันหน้าที่เราคืออยู่กับคนที่เราชอบและผลิตลูกมีครอบครัวอยู่ด้วยกัน มีแค่นี้เองค่ะชีวิต มันจะคิดอะไรมาก หรือแม้กระทั่งว่าฉันยังไม่ได้เจอคนที่ฉันชอบ เธอก็อยู่คนเดียวสวยๆ โดยรวยมีความสุข make money happy ไป ประเด็นก็คือว่า ทำไมเราต้องทนอยู่กับคนที่เขาไม่ชอบเรา และเราไม่ชอบเขา หรือทนอยู่กันโดนย่ำยี กระหน่ำย่ำยีอยู่ร่ำไป ทำไมอ่ะ มันไม่ใช่เวของเธอ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความรักนะ เรื่องชีวิตก็เช่นเดียวกัน ทำไม Lady May ต้องมาทำออนไลน์ ทำไม Lady May ต้องมาทำเรื่องความรัก ทำไม Lady May ต้องมาสอนการทำธุรกิจ เมย์ต้องการให้คนทำแค่นี้ ออกมาทำในสิ่งที่ตัวเองรัก โดยใช้กลไกของออนไลน์ โดยใช้เครื่องมือของออนไลน์ ในการ present สิ่งที่ตัวเองรัก ถ้าคุณ present สิ่งที่ตัวเองรักได้ คุณก็เช็คบิลจากมันได้ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ get ทำทุกอย่างขึ้นต้นด้วยเงิน แล้วก็โกยเงิน เอาไปใช้ในยามป่วย ตอนแก่ เอาเงินไปใช้ตอนแก่ ตอนแก่ไม่ได้ใช้เงินแล้วค่ะ อาทิตย์หนึ่งมีความสุขสองวัน นั่นคือเสาร์อาทิตย์ อีกห้าวัน ทนทุกข์ทรมานกับงานที่ไม่ชอบ ทำไมวะ ทำไมเราจะไม่มีความสุขในเจ็ดวันเลยวะ คุณกลับไปถามสิ่งที่เมย์สื่อสารกับคุณวันนี้นะ มันลึกมาก มันเป็นคำถามแห่งชีวิต มันเป็นคำถามที่ไม่ใช่แค่เรื่องความรัก แต่มันคือคำถามแห่งชีวิต ทำไมเราจะไม่สามารถมีความสุขในทุกวัน ทำไมเราไม่เลือกทำสิ่งที่เรารัก ประมาณนี้ทุกคนค่ะ หวังว่า energy นี้จะส่งพลังให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามาพลังความ fresh แล้วก็โฟกัสอนาคต โฟกัสปัจจุบันของเรา เดี๋ยววันหลังจะมาคุยเรื่อง train ยังไงให้สมองแบบ get อนาคต ให้แบบไปต่อได้ เดี๋ยวเราจะมา train กัน กดติดตาม Lady May ไว้นะคะ ในทุกช่องทาง TikTok ไอ จี นะคะ ไลน์ Face นะคะ ได้ทุกอย่างพิมพ์ว่า Lady May Love Master ขึ้นหมดเลย เพราะรักจึงรับใช้จริงๆ เพราะรักถึงมาสอนดึกขนาดนี้นะคะ แล้วเจอกันในไลน์หน้านะคะ ขอทุกคนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์พบกับสิ่งที่ดีร่ำรวยมั่งคั่งความรักที่สุขสม คู่รักที่ดีเกื้อหนุนกันนะคะ หวานต่อกันแล้วก็อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่า เพราะรักจึงรับใช้ค่ะ Lady May Love Master ครูสอนผู้หญิงให้พรีเมียม แล้วเจอกันในไลฟ์หน้าค่ะ บ๊ายบาย good night ค่ะ บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย ชอบกันไหมคะสำหรับคลิปที่เมย์นำเสนอนะคะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แบ่งปันคลิปนี้ให้เลเมย์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะกับ Lady May Love Master ครูสอนดึงดูด รักแท้ และลูกค้าและชีวิตที่พรีเมียมค่ะ เพราะรักจึงรับใช้ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ